สวัสดีครับ ระหว่างที่คุณท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ด้วยความสุขเนี่ย คุณชมทิวทัศน์ธรรมชาติไปนะฮะ ระหว่างทางคุณเกิดเจอทางแคบๆแบบนี้เข้าคุณจะทำยังไงครับ โดยเฉพาะเมื่อมีรถสวนมานะ ไปต่อก็ไม่ได้นะครับ จะถอยหลังก็กังวลยังไงอยู่นะ แต่ไม่ใช่สำหรับยังหวาง ยู แปด จาก BYD คันนี้เห็นไหมฮะ มันสามารถหมุนตัวอยู่กับที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ โดยไม่ต้องกลัวการกลับรถ ก็เพราะว่ายังหวาง ยู แปด คันนี้นะครับ มีความสามารถควบคุมเฟืองท้ายทั้ง สี่ ล้อ รวมถึงฟังก์ชันของพวงมาลัยที่ว่องไวในการกลับรถนะครับ และสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาขณะอยู่กับที่ได้แบบนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรถถังคันหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับยังหวาง ยู แปด และสำหรับใครที่กลัวน้ำท่วมในกรุงเทพนะฮะ ยู แปด คันนี้นะครับก็ไม่กลัวนะฮะ เพราะว่าเจ้า ยู แปด คันนี้นะ สามารถมีโหมดในการลอยน้ำได้ด้วย ด้วยพลังที่ล้นเหลือของตัวรถนะฮะ และการควบคุมเฟืองท้ายของมอเตอร์ทั้ง สี่ ตัวนะครับ สามารถบังคับเลี้ยวและทำให้รถลอยอยู่ในน้ำได้แบบนี้เลยนะ ถือว่าโอ้โหแจ๋วจริงๆเลยนะครับ ก็ระบบไฟอะไรต่างๆเขาเคลมมานะฮะว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งในคลิปนี้ไม่ใช่น้ำตื้นๆนะ ดูดิลอยกันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถบังคับควบคุมตัวรถได้ด้วยนะสำหรับยังหวาง ยู แปด จาก BYD คันนี้นะครับ คือพลังจากมอเตอร์ของเขาล้นเหลือมากจริงๆนะสำหรับ ยู แปด คันนี้นะฮะ มาดูเทคโนโลยีของยังหวาง ยู แปด จาก BYD คันนี้บ้างนะ ด้วยเทคโนโลยีการควบคุมแกนหลัก สาม แกนนะครับ ซึ่งก็ได้แก่การควบคุมอิสระ สี่ มอเตอร์ทั้ง สี่ ตัวที่อยู่ที่ล้อทั้ง สี่ ล้อเลยนะฮะ แล้วก็การควบคุมป้องกันการลื่นไถลขั้นสูง การควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ ซึ่งมันก็จะทำให้การควบคุมนะฮะของตัวรถควบคุมได้ในทุกสถานการณ์ ใครที่เคยได้ดูคลิปนะฮะที่ผมเคยลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ไปหาดูได้ในช่อง Nazi เก้าสิบ นะ คุณก็จะรู้ว่าเจ้า BYD YANGWANG U แปด คันนี้มันมีพิษสงยังไง และแน่นอนครับ พวกระบบไฟหรือว่าแบตเตอรี่มอเตอร์อะไรต่างๆ มันกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนี้ดูให้ดีนะฮะ ยางระเบิดหรือว่าเหยียบของมีคมเข้าไปนะ มันมีการสูญเสียแรงดันลมยางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่าต่อกันเรื่องของยางแตกทำยังไง ยางรั่วทำยังไง คุณลองนึกภาพดูนะฮะ ถ้าเกิดคุณขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยางคุณเกิดแตกขึ้นมากระทันหัน หรือว่าไปโดนอะไรตามมายางรั่ว คุณจะทำยังไง แต่สำหรับ ยู แปด คันนี้นะครับ เมื่อมีการสูญเสียแรงดันลมในทันที รถยนต์ยังคงวิ่งได้อย่างเสถียรนะ โดยไม่มีการส่ายซ้ายส่ายขวานะ หรือว่ารถสะบัดนะครับ ด้วยระบบการรับรู้ระดับมิลลิวินาที มิลลิวินาทีนี่ก็เป็นหนึ่งในพันของหน่วยวินาทีนะ คุณคิดว่ามันเร็วแค่ไหนอ่ะ และเมื่อมีการระบุการระเบิดของยางนะครับ โดยจะมีการแทรกแซงการส่งออกของแรงบิดของล้อที่ไม่ระเบิด ซึ่งก็ทำให้การขับขี่ของรถนะฮะ ยังคงขับขี่ได้โดยรถไม่เสียอาการ และรถจะค่อยๆหยุดอย่างช้าๆ และนี่ก็เป็นคลิปการทดสอบของ YangWang U แปด นะครับ ก็เป็นการทดสอบในประเทศจีนนะครับ คนขับทดสอบก็ขับไม่เก่งหรือยังไงนะ ขับไปชนหินนะ เมื่อกี้ด้านขวามือเห็นไหม ก็รถก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่นะฮะ นี่ขนาดเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ล้อนะ นี่คุณดูแรงบิดของมันดิ เห็นไหม ขนาดทางเป็นฝุ่นขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นเนินด้วยนะ ก็ยังมีแรง torque ขึ้นไปได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าไต่ขึ้นไปอย่างสบายๆ นี่ก็เป็นภาพนะฮะ บรรยากาศในการทดสอบในวันนั้นนะครับ สำหรับในประเทศจีนนะ ของเจ้า ยู แปด คันนี้นะครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆนะ ผมเคยลงไปแล้วไปหาดูได้นะ จะเห็นว่าเวลาตอนที่มันหมุนตัวในทะเลทรายอ่ะ โอ้โห แจ๋วมากเลยอ่ะ ทรายนี่กระจุยเลย หมุน สามร้อยหกสิบ องศาเป็นลูกข่างเลยนะฮะ รถถังเห็นแล้วก็ไม่รู้จะทำได้แบบนั้นหรือเปล่านะ เฮ้อ นี่ก็เป็นภาพการทดสอบนะ เหมือนคนขับทดสอบนะ ยังขับรถไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลยนะ ตอนแรกก็ไปชนหินนะฮะ เอาด้านข้างขวาไปสีกับหินหน้าผา อันนี้ก็กลับรถเก้ๆกังๆนะ หรือว่ารถมันใหญ่ไป สำหรับมิติตัวถังอย่างเป็นทางการของ ยู แปด คันนี้นะครับ มีความยาว ห้าพันสามร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง สองพันห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สามพันห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเจ้า ยู แปด คันนี้จะมีความยาวมากกว่า G-Class ของ Benz ถึง ห้าร้อยสอง มิลลิเมตร นะฮะ แต่ก็มีความเตี้ยกว่า G-Class ถึง สามสิบเก้า มิลลิเมตร แล้วก็มีความแคบกว่า G-Class หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่แคบกว่า G-Class นั่นไม่ใช่ตัวบอดี้ตัวรถนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าบางโคลนของ G-Class อ่ะมันยื่นออกมา เพราะว่าขนาดยางของ ยู แปด คันนี้มีขนาดที่เล็กกว่า G-Class นะฮะ ขนาดยางอยู่ที่ อาร์ ยี่สิบ สองเจ็ดห้า หกสิบ ก็ถือว่าเป็นรถที่สุดยอดอีกคันหนึ่งนะสำหรับทาง BYD นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติประโยชน์แบบนี้นะครับ ค่าตัวจะเท่าไหร่ แล้วก็ค่า maintenance ในการซ่อมแซมจะเท่าไหร่นะฮะ ก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ แต่ก็อยากขับนะ จริงๆอ่ะอยากหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาแบบนั้น แล้วก็ใช้โหมดลอยน้ำนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับรถยนต์ YangWang U แปด คันนี้ ขอบคุณที่ติดตามในการรับชม สวัสดีครับ